และ1เหรียญสุดท้ายเราจะได้อะไรนะมา หมุนไปนะคะ ขอหวังว่าเหรียญจะออกนะ ประมาณใช้ประมาณ120คัมภีร์นะ จะออกไหมเนี่ย โอ้ยได้เอฟเฟกต์นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะวันนี้เราก็มาอยู่กับ กิจกรรมนะคะวันนี้นะเราก็จะมาทำการสุ่มวงแหวนเวท Limited นะคะเริ่มต้นเพียง30 คูปองนะคะแล้วก็สะสมเหรียญเนี่ยนะคะ Limited เพื่อแลกลูกแก้วทองคำนะคะสำหรับมหกรรมสกินระดับอีทีมนะตั้งแต่วันที่27 ตุลานี้นะคะจนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้นะ โดยคลิปนี้นะคะก็อาจจะเป็นคลิปรีวิวสุ่มรีวิวกิจกรรมนะคะคือเราก็ได้ดูแบบหน้าตากิจกรรมคร่าวๆแล้วนะคะคือเสียงก็จะแอบแบบนิดนึงนะพอดีแบบเป็นหวัดนะคะทุกคน กดที่เข้าไปก็จะมี skin อาเลเตอร์ตัวนี้เลย เป็น skin อาเลเตอร์ที่ได้ยากปะ นี่นะคะยังเป็น skin ระดับ limited สีส้มนะก็จะเป็นประมาณนี้เป็น skin องค์เหมียวจิสุ่มรหัส ROV งบน้อย 89 บาทจากเว็บ ID ROV Shop นะคะเป็นการสุ่มแบบใช้ดวงเว็บแจกจำกัดต่อวันสามารถดูได้ที่แฟนเพจ ID ROV Shop นะคะแจก ID วันละ 10 ID ทุกวันนะคะ ID ROV ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยสำหรับใครที่อยากสุ่มนะคะสามารถกดลิงก์ที่ใต้ description ได้เลยนะ ต่อไปก็จะเป็น skin แก๊กนะคะน่ารักมากๆกับ skin นี้ตามมาด้วย skin บัตเตอร์ฟลายอ่ะแล้วก็เป็น skin รอเรียวนะคะนี่โอ้โหดูดีโคตรสวยอะ กับ skin ลอเรียวนะคะสังเกตว่า skin อะก็จะเป็น skin ระดับ limited หมดเลยอ่ะมี skin ย้อนด้วย นี่นะคะนี่ทุกคน คือแบบโอ้แล้วก็ตามมาด้วย skin ตัวไอรินะคะ นี่นะ skin ตัวไอริ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็น skin ระดับ limited อันนี้เป็น limited แบบสีม่วงนะแล้วก็จะ เป็น skin สลิมอ่ะ สลิมนอนหลับ limited สีม่วง กับตัววีล่านะคะ ตัวนี้เหมือนเราได้มาในราคาประมาณ100คูปองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรากดมาเลยก็จะเป็นแบบขอไปแบบไวๆนะ เหรียญ skin limited นะคะ20เหรียญ5เหรียญ3เหรียญ2เหรียญแล้วก็1เหรียญ อ่ะเดี๋ยวดูนะคะแลกเปลี่ยนก็คือใช้อยู่15เหรียญคือขั้นต่ำนะคะคือ6เหรียญ9เหรียญนะแล้วก็2เหรียญเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะออกง่ายไหมแล้วก็ราคาวงแหวนเวทอันเนี้ย ไม่แรงด้วยนะคะ เดี๋ยวเปอร์เซ็นต์นะคะ0 skin ถาวร 0.92 เหรียญ skin limited นะคะ 57.60 อีโมจิเอฟเฟกต์หรือชิ้นส่วน rune นะคะก็จะอยู่ที่ 57.60 นะ แล้วก็ Emoji Effect ที่สรู้นะคะ 41.48 ก็อาจจะเบลอๆอาจจะพูดผิดนิดหน่อยนะ คืออันเนี้ยสุ่ม 5 ครั้งใช่ไหม ใช้แค่ 25 คัมภีร์นะคะ คือมันแบบโอ้โหดีมาก สำหรับใครที่ยังไม่มีคัมภีร์นะคะ เราแนะนำให้มาซื้อตรงนี้ก่อนนะ เป็นแพ็คคัมภีร์ขั้นสูงนะคะ แบบซื้อตรงนี้นะ 25 อัน 75 คูปองนะคะ ลดจาก 150 เดี๋ยวเรามาทำการกดทำการสุ่มไปเลยนะคะ 5 ครั้ง เราต้องทำการเขียนยันชื่อตัวเองนะว่าเราจะได้อะไร มานะคะทุกคน มา เราคิดว่ามันจะออกไหม ตามยันตามสเต็ป กด 5 ครั้งนะคะ อุ๊ย ได้มา 3 เหรียญทุกคน อุ๊ย ได้มา 3 เหรียญ เราสามารถแลกอะไรได้บ้างเนี่ย แลกได้แค่ลูกแก้วทองคำนะคะ เดี๋ยวสุ่มไหมนะคะ ไปอีก สุ่มไปอีกนะคะ 5 ครั้ง เดี๋ยวเราทำการเขียนแบบมั่วๆนะ มาแบบรวดเร็วนะคะ คือเรามีคัมภีร์ขั้นสูงเยอะไง แล้วก็อยากได้ skin อยู่พอดีเลย เอ้ย อีก 5 ครั้ง ได้ อุ้ย ได้มาอีก 2 เหรียญนะคะ เฉลี่ยแล้วคือสุ่ม 5 ครั้งนะคะ ก็จะได้ 2 เหรียญ <laughs> ใช่ไหม มา 2-3 เหรียญนะ รอบนี้จะได้อะไรเนี่ย มานะคะ แบบรวดเร็ว แบบรวดเร็วนะคะ มา จะได้อะไร และเราก็จะได้ มันลุ้นอะ อุ้ยได้มาอีก 2 เหรียญนะคะ ก็เหลืออีกแค่ 5 คัมภีร์ เดี๋ยวเราลองสุ่มนะคะ แบบ 5 คัมภีร์เราจะได้อะไร เจ็บแล้วเนี่ย มานะคะ ประมาณเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย หุยทุกคนได้มาอีก 1 เหรียญนะคะ ตอนนี้อยู่ ได้มา 8 เหรียญนะ เราสามารถแลก skin อะไรได้บ้างเนี่ย ยังแลก skin อะไรไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราทำการ warp ไปเติมคูปองเพิ่มนะคะ เพื่อมาทำการสุ่มนะ เพราะเราจะเอา skin อาเรเตอร์นะคะ เรา warp มาจากการเติมคูปองเพิ่มแล้วนะคะ เรามาทำการซื้อคัมภีร์ตรงนี้นะ 75 คูปอง กดซื้อไปกดเปิดมานะคะ มาแล้วไม่รู้นะว่ารอบนี้จะได้อะไรบ้าง กดสุ่มไปเลยนะคะ ทีเดียว 5 ครั้งมา แล้วเราจะได้อะไรเนี่ย เราจะได้ เอ้ย เราจะได้ <laughs> หมดคัมภีร์ไปเยอะมากทุกคน เฮ้ย ได้เหรียญมาอีก 4 เหรียญนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 12 เหรียญกันไปที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะคะยังขาดอีกแค่ 3 เหรียญนะคะ ถึงจะได้เป็น skin อาเรเตอร์นะมา ถ้าสุ่ม 5 ครั้งนี่ใช้ทั้งหมด 150 คูปองนะคะ เดี๋ยวเราใช้ไปทั้งหมดประมาณ 105 คัมภีร์แล้วนะ เยอะอยู่นะ เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรากดสุ่ม ถ้าเรากดสุ่มทีละครั้งใช่ไหม ครั้งละ 30 นะคะ โอเคค่ะ กดมาไม่เสียหายนะคะ สำหรับ 1 ครั้ง 30 คูปอง เราก็จะได้ คัมภีร์ที่110นะ เราจะได้อะไรเนี่ย แล้วเราก็จะได้ โอ้ได้มาแล้วนะคะ อีก1เหรียญ ขาดอีกแค่2เหรียญ 115คัมภีร์นะคะ มา กดสุ่มไปนะคะ หมุนไป ปึ๊บ แล้วเราก็จะได้ เฮ้ย ได้มาอีก1เหรียญนะคะ และ1เหรียญสุดท้าย เราจะได้อะไรนะ มา หมุนไปนะคะ ขอหวังว่าเหรียญจะออกนะ ใช้ประมาณ120คัมภีร์นะ จะออกไหมเนี่ย โอ้ย ได้เอฟเฟกต์นะคะ มาอีกรอบก็ได้มา อีก1รอบนะ ลุ้นเลย มา จะได้อะไร และรางวัลที่ออกเราก็จะได้ เย้ ได้เหรียญกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ทำการแลกสกินอเลเตอร์นะคะ มา เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสกินอเลเตอร์องค์เหมียวจิโอ้โห คลิปนี้ก็คือใช้ไปประมาณ100กว่าคัมภีร์เลยนะทุกคน ราคานะคะ เดี๋ยวเราจะบวกให้นะ ก็คือคัมภีร์ละ30นะคะ เดี๋ยวเราลองบวกแบบไม่รวมอะไรที่มันลดนะคะ120คัมภีร์นะคะ คูณกับ30ก็ อุ๊ย ทำไมมันหมดเยอะจัง ราคานะคะจะอยู่ที่ประมาณ 3,600 เลยเหรอ ไม่ถึงหรอกนะ คือเราใช้ไป120คัมภีร์นะคะ เพราะว่า บางอันอะคือเราอะก็ ใช้คัมภีร์ที่มันลดราคานะคะ เราคิดว่าถ้าคนไปซื้อสุ่มจริงๆละคงไม่เกินประมาณ 1,500 นะคะ เราคิดว่าดวงไม่ดีก็น่าจะประมาณ 1,500 คูปองนะคะทุกคน แต่เราโชคดีนะคะที่มีคัมภีร์ขั้นสูงจากกิจกรรมต่างๆที่เราได้ทำการเก็บรวบรวมเอาไว้นะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับใครชอบก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะ เพื่อเราไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ